สวัสดีครับ พบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะฮะ แนวทางการทำระบบจากหน้างานจริงนะฮะตอนนี้ก็จะมาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ตอนนั้นผมเคยนำเสนอไปแล้วว่าเกี่ยวกับการทำท่อเหลืองข้างบนฝ้า แต่ข้างล่างจะ renovate เป็นท่อดำโชว์นะฮะ ตอนนี้ก็ได้ทำการติดตั้งหลอดไฟและโคมไฟสวิตช์ปลั๊กเรียบร้อยแล้ว ผมจะพามาดูการทำท่อดำข้างในบ้านนะครับ ไม่รู้ข้างหน้าบ้านจะเห็นหรือเปล่านะฮะ เอาคือลักษณะเป็นสายไฟกิ่งไว้ก่อนแล้วนะฮะ ไฟกิ่งสีดำเห็นไหมฮะ นู่น3ดวง เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับดูข้างในบ้านกัน โอเคครับผมเดินเข้ามาข้างในแล้วนะครับ นี่คือในบ้านในตัวบ้านเลย ยังไม่เสร็จทีเดียว แรกให้ดูบนฝ้าก่อนนะฮะ นี่คือหลอดข้างบนนะครับ เป็นดวงโคม24 วัตต์ขอบดำลอยดาวไลท์ลอย แล้วผมฝังด้วยดาวไลท์6ดวงนะครับ6ดวงนี่นะฮะโอเคครับ จากตรงนี้ในบ้านเนาะผมจะให้ดูหน้าบ้าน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 ตรงนี้นะฮะเหมือนกันนะครับ ส่วนในบ้านตรงนี้ทำเป็นท่อ นี่มี4สวิตช์1ปลั๊กทำท่อขึ้นไปนะฮะอันนี้คือการทำท่อดำต่อจากท่อเหลืองวันนั้นคำไม่ใช่วันนั้นสิครั้งที่แล้วที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ที่ว่าทำท่อเหลืองทำสายรอฝ้ารอสีแล้วทำท่อดำโชว์ทีหลังนะฮะนี่คือได้มาทำแล้วนะครับ ประมาณนี้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมต้องทำท่ออ่อนลงมา ส่วนตรงนั้นเดี๋ยวขอทำการโป๊ให้ผมเองนะฮะจะมีช่องนิดหน่อยประมาณนี้ จากตรงนี้มานะครับ จะเห็นนะฮะจะเห็นชัดนะครับและนี่คือสายอินเทอร์เน็ตใยแก้วนะฮะขอให้ผมส่งตรงนี้ที่มีทีวีนะครับทำเป็นท่อขึ้นไปสีดำนะฮะการปูใช้อยู่3ตัวต่อ1เส้นนะครับนี่คือท่อดำจริงๆ แล้วก็บล็อกจริงๆหน้ากากจริงๆนะฮะไม่ได้มีการพ่นสีนะครับย้ำนะครับจากตรงนี้เรามาดูข้างในอีกทีนึงนะฮะนี่ก็5สวิตช์นะครับกับอีก1ปลั๊กเนาะขึ้นข้างบนเหมือนกันนะครับนี่คือในข้างในนี่คือหลอดของเขานะครับส่วนเข้ามาในห้องนอน นะครับในห้องนอน หนึ่งหลอดหนึ่งปลั๊ก ทำท่อขึ้นเหมือนกันนะฮะ ท่อดำหมดเลยนะครับส่วนตรงนี้ เป็นหลอดไฟ3 step ทั่วไปที่มีขายตามร้านนะครับ โอเค ส่วนตัวนั้นดำๆนั่นคือบล็อกพักสายของแอร์นะฮะแต่แอร์ยังไม่ได้มาใส่นะครับ เดินมาข้างในก็จะเห็นหน้าห้องน้ำนะฮะ หนึ่งหลอด ห้องน้ำเราไร้ฝังนะฮะ ทำน้ำอุ่น นะครับ เสร็จแล้ว มีปลั๊กอยู่ข้างบนน้ำอุ่นนะฮะติดตั้งเรียบร้อย นะครับนี่ก็ใช้ท่อดำเหมือนกัน นะฮะตัวนี้มีปลั๊กนะครับนี่คือท่อดำโชว์ เคยบอกไปถึงครั้งแล้วว่าทำไมต้องเอาท่ออ่อนต่อจากฝ้าลงมาแล้วทำการติดก้ามปูเนี่ยครับคือ ท่อมันจะต้องห่างจากฝาอยู่ประมาณ1 เซนจากแคมป์นะฮะ ประมาณนี้นะครับนี่คือท่อดำอุปกรณ์ดำทั้งหมด ยกเว้นสวิตช์ปลั๊กนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็มีอยู่1อัน ปลั๊กจะมี5สวิตช์ ท่อดำเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูไฮไลท์ นี่คือห้องครัวนะครับห้องครัวภาพรวม ท่อดำเหมือนกัน นี่คือ3สวิตช์1ปลั๊กนะครับทำท่อดำเหมือนกันนะฮะ เห็นไหมครับ หลอด ปลั๊ก นี่น่าจะเป็นจุดไฮไลท์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะนี่คือตู้ควบคุม คอน sumer ตู้คอน sumer นะฮะยี่ห้อหนึ่งไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร แต่ฝาผมทำการ รมดำให้เขา นะฮะ ทำการรมดำให้เขาเป็นสีดำทั้งชุดส่วนรางก็เป็นสีดำนะครับเก็บสายจากบนฝ้าลงมา จากกล่องใหญ่ข้างบนฝ้านะฮะ ทำลงมานะฮะตัวนี้ก็จะมีปลั๊กอยู่หนึ่งตัวนะครับ ความสูงของปลั๊กก็อยู่ที่ประมาณ1.30 เมตร จากก้นบล็อกนี่คือกล่อง สายดินต่อข้างหลังตู้นะฮะ สายดินต่อข้างหลังตู้นะครับก็ใช้กาว2V40ทำท่อดำลงไปหา แล้วก็ทำการต่อ สายดินก็ใช้เบอร์10ทองแดง ครับนี่คือตู้ของเขา ที่ผมใช้ สี ดำพ่น ยี่ห้อหนึ่งนะฮะไม่ได้บอกว่ายี่ห้ออะไรนะครับต้องขออภัยด้วย นะฮะนี่คือตู้ผมทำเป็นสีดำให้เขา ลูก circuit มีอยู่ 6 ตัว 6 วงจรนะฮะตามนี้เลย นี่นะครับ ตู้นี้ทำไมต้องทำเป็นแบบนี้ทำไมไม่แยกเยอะๆกว่านี้ ปรากฏว่าตู้เขาเป็นคนเอามาให้ผมเป็นของเก่าของเขา เป็นของเก่าของเขานะครับ ตู้ผมเลยเอามา renovate หรือเอามาทำสีให้ใหม่ เนาะถ้าของเก่ามันก็จะไม่สวย ก็เลยทำเป็นสีดำไปเลย เมนก็มีเมน RCBO นะครับยี่ห้อหนึ่ง ประมาณนี้ นี่ก็คือปลั๊กนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างหลังบ้าน ตรงที่ทำการเพิ่มเติมนะครับ โอเคครับนี่คือส่วนข้างหลังบ้านนะฮะ ผมก็ตั้งบล็อกนะครับทำท่อดำ มาใส่บล็อกดำ รับไฟจากในห้องน้ำแล้วก็ส่งมาให้กับตรงนี้กำแพงนะครับ เป็นท่อเหลืองนี่คือของเก่าของเขานะฮะยิงตรงไปนู่นครับไปจ่ายให้กับห้องน้ำกับปั๊มน้ำนะครับ ประมาณนี้นะฮะเนาะ ท่อที่อยู่ข้างบนนี่เป็นท่อเก่านะฮะไม่ใช่ท่อใหม่นะครับ ต้องขออภัยด้วยถ้าหากไม่สวยเนาะมันเป็นการทำงานต่อเนื่องเพิ่มเติมทีหลังนะครับ โอเคครับส่วนหลอดข้างบ้านก็เป็นหลอด LED สั้นนะฮะเป็นของเก่าของเขาที่เขามีอยู่แล้ว ผมไม่ได้ซื้อมานะครับ นะฮะ ใช้ของเก่าได้ก็ใช้ผสมผสานของใหม่กับเก่าไปนะครับผม โอเคฮะส่วนไฟกิ่งนะครับทำเป็นลักษณะก้ามปูเข้าหาโคมนะครับ และดัดหลบแล้วก็ใส่ข้องอนิดหน่อย อันหนึ่งตัวนะครับ ประมาณนี้นะฮะไม่ได้บอกว่าดีที่สุด นะครับ ครับผมก็ภายในก็ยังไม่เสร็จดีนะฮะภาพรวมทั้งหมดนะครับคร่าวๆนะฮะส่วนเมนก็ใช้เบอร์ 16 ทองแดงนะครับ ต่อด้วยเมนอลูเบอร์ 25 นะฮะก็ กาวก็ใช้เบอร์ 10 ทองแดงนะฮะต่อด้วยทางกาว 2.4 เมตร แต่ทางการทำครับไม่ได้บอกว่าดีที่สุด ผมเน้นย้ำอยู่ที่ตรงทำท่อดำโชว์นะฮะเพราะว่าเป็นการ renovate ดำทั้งบ้าน ก็ให้กับใครหลายคนที่ทำแบบนี้นะครับเนาะก็แนวทางการทำครับไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะครับ ชอบก็กดไลค์นะฮะใช่กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ